น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ อย่าง เนื่องด้วยวันนี้เนี่ยทางกรมบริการสุขภาพเนี่ยร่วมกับทางทางท้องที่นะครับ ก็คือท่านในอำเภอนะครับ ท่านสาธารณสุขจังหวัดนะครับสมุทรสาครนะครับ ก็มีเนื่องจากว่ามีคนไข้มารับบริการเนี่ยได้ยานะครับ ก็คือซื้อยาจากที่นี่มาตรวจรักษาแล้วก็มาซื้อยาที่นี่ไป ก็มีความกังวลเรื่องสุขภาพก็เอายานี้มามอบให้แก่ ทางสาธารณสุขจังหวัด ซึ่งทางโรงพยาบาล เพื่อทำการตรวจก็พบสารพิษก็คือสารสเตียรอยด์อยู่ในยาที่ได้รับจากคลินิกแห่งนี้ จากการที่เราได้ร่วมมือกันเนี่ยโดยเฉพาะอย่างส่วนกลางเนี่ยก็มาพบว่าคลินิกแห่งนี้เนี่ยผู้ดำเนินการเนี่ยเขาอ้างว่ารักษาโรคโดยการใช้พระเวทแล้วก็ศึกษาโดยจากอยู่ในธุดงค์ในป่า แล้วก็ใช้ครูพักลักจำนะครับ ไม่ได้มีอบรม ไม่ได้มีการผ่านการฝึกอบรมทางแพทย์ หรือทางแผนโบราณหรือแพทย์ทางเลือกใดๆไม่มีใบประกอบวิชาชีพนะครับ นอกจากนี้แล้วในคลินิกเนี่ยเราก็ได้ตรวจพบ ยาแผนโบราณ จริงๆก็คือยาสมุนไพรซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ทราบว่าแหล่งผลิตอยู่ที่ไหน อันที่สองก็คือว่าไม่ทราบว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง วันหมดอายุหรืออะไรมันเป็นผงๆก็กองกันไว้เป็นตุ่มเลยบางทีก็มาอยู่ในแคปซูล จากการตรวจณที่เกิดเหตุเบื้องต้นก็พบสารพิษคือสเตียรอยด์อยู่ชัดเจน นะครับ เพราะฉะนั้นในการดำเนินการอันนี้เนี่ยทาง กรมสนับสนุนบริการสุขภาพร่วมกับทางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนี้นะครับ ก็จะดำเนินคดี อยู่นะครับ มีผู้ที่พบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องอยู่สามคนนะครับ ก็คือตัวเจ้าของนะฮะแล้วก็ผู้ที่ให้การรักษาผู้จ่ายยาและคนเก็บเงินเนี่ยอย่างน้อยก็ตอนนี้ก็มีอยู่สี่มาตรานะครับ ก็คือหนึ่งผิด ตั้งคลินิกเถื่อนตามพระราชบัญญัติสถานพยาบาล ก็คือมีสถานพยาบาลโดยที่ไม่ได้รับขออนุญาต ก็จะมีการโทษจำคุกสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาททั้งปรับทั้งจำ อันที่สองก็คือว่าเป็นผู้ที่ประกอบวิชาชีพเวชกรรมโดยไม่ขึ้นทะเบียน หรือไม่มีใบอนุญาต อันนี้คือความเป็นหมอเถื่อน ก็เรียกกันว่าผิดตามพระราชบัญญัติวิชาชีพเวชกรรม ก็มีการจำคุกสามปี ปรับไม่เกิน สามหมื่น บาท แล้วก็อีกสองข้อหาที่จัดตั้งคือพระราชบัญญัติการประกอบโรคศิลปะ ก็คือรักษาคนไข้ โดยไม่ได้ขึ้นทะเบียน ไม่ได้รับอนุญาต อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ตลอดจนการขายยา จริงๆเป็นยามีทะเบียนหรืออะไรก็ตามเนี่ยถ้าคนขายนี่ไม่ได้รับการอนุญาตให้ขายยาได้นะครับ ก็มีความผิดอยู่แล้ว แต่คนเนี้ย ก็ยังมีใช้ยาที่เราไม่รู้เป็นยาอะไรนะครับ ให้แก่คนไข้ แล้วจากการตรวจเบื้องต้นก็พบว่ามีสารพิษ ก็คือสารสเตียรอยด์ซึ่งมีผลข้างเคียงมากมาย เช่นกินแล้วเนี่ย ง่ายๆระยะเฉียบพลันอาจจะเกิดการปวดท้องลำไส้ทะลุเป็นโรคกระเพาะอาหารอักเสบได้ ถ้าเกิดระยะยาวก็คือทำให้กดภูมิคุ้มกันตัวเอง ติดโรคต่างๆง่ายนะครับอาจจะเป็นโรค อักเสบติดเชื้อติดอะไรได้ง่าย และที่สำคัญระยะยาวเนี่ยก็คือทำให้กระดูกกร่อน อาจจะมีปวดหลังปวดกระดูกหรือกระดูกหักอะไรตามมา ซึ่งเป็นยาอันตราย การที่เราทำงานวันนี้ได้เนี่ยต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่สังเกตว่ามีการกระทำเพราะอย่างที่นี่เนี่ยตอนแรกก็เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเองก็ไม่ทราบ นึกว่าเป็นที่นวดธรรมดาสุขภาพธรรมดาจนถ้ามีพี่น้องที่มารับบริการก็ได้แจ้งให้เราทราบแล้วก็ต้องขอบพระคุณท้องถิ่นนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านในอำเภอท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดที่ใส่ใจติดตามเรื่องนี้มาตลอดทำให้เราสามารถดำเนินการครั้งนี้ได้นะครับก็เป็นการร่วมมือสนที่กำลังกันตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยท่านคณะท่านรัฐมนตรีวิทยานะครับช่วยนะครับเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนนะครับก็เป็นงานที่เราทำอย่างต่อเนื่อง นี้พี่น้องคนไหนเนี่ยเห็นว่ายาแปลกๆไม่มีแพ็กเกจไม่มีชื่อยาไม่มี ผลิตภัณฑ์ที่ชัดเจนหรือว่าคลินิกไม่มีชื่อไม่มีเวลาหรือหมอเนี่ยที่ทำการรักษาท่านไม่ได้บอกว่าจบที่ไหนมีใบ อนุญาตแน่นอนเหล่านี้นี่นะครับเป็นอันตราย นะครับอาจจะทำให้ท่านเสียชีวิตได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ